ที่ผมแวะเข้าไปดูร้านค้ามา
มาถึงก็ดูร้านค้าก่อนเลย มันจะเหลือแค่แบบแพ็ครายเดือนอะไอตัว
ไอ้ศูนย์ทับสามนี่คือหมดถูกป่ะพี่
อันเนี้ยหมดหมดใช่ แต่ว่าบอยเห็นในแพ็คขวาสุดปะเออมีสามอันใช่ปะ
อ่าครับ
ถ้าเบื้องเบื้องหน้าเราเห็นแค่นี้ไว้แต่พอเราเติมพอเติมครบสามมันจะมีแพ็คลับขึ้นมา แต่อันเนี้ยไม่จำกัดไม่จำกัดจำนวน
อ่าเหมือนโคนิเคิล
เหมือนกันเด๊ะเกมเนี้ยมันต่างตรงที่ว่า scroll ธรรมดามันเปิดแสงมืดไม่ได้นะอ่า
คือไม่มีการออกเลยแสงมืดสกอร์ธรรมดา
ไม่มีทางแค่วิธีทำก็คือมันต้องเอาตัวที่ซ้ำมาไปย่อย แล้วไปแลก scroll แสงมืดได้สามใบ ถ้าส่วนที่ต่างคนนี้เขาก็เรื่องเรื่องเปิด scroll ก็ตรงนี้แหละมันจะโหดกว่าหน่อย แล้วก็ไม่มีการันตีนะ
อุ้ยมันได้ร้อยเจ็ดสิบห้าใบเลยเหรอพี่
เท่ากับสามใบครับห้าสิบเศษคือหนึ่งใบ
อ๋อสามพันสองได้สามใบ
ชิ้นส่วน สามใบครึ่งอะ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละใบประมาณเกือบพันน่ะคนซื้อเหมือนกัน
เบสพื้นฐานสำหรับสายเติมเดือนหนึ่งนี่กี่บาทครับพี่
ของพี่เศษแสงมืดพี่ก็ไม่เติมอะไรเงี้ยก็จะประมาณสามหมื่นแล้วแต่เดือนนะพิเศษเยอะหน่อยก็
อ๋อ แสงมืดพี่ไม่เติมใช่ไหม
สี่ห้าหกเจ็ดแสงมืดเติมบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะอะ
อ่ะเนี่ยสมมติผมจะเติมไอดีพี่สักห้าพันเนี่ย ผมต้องเอาแพ็คไหนคุ้มค่าสุดพี่
คุ้มค่ามันต้องเป็นไอแพ็คที่พี่ยังไม่เติมอ่ะไอแพ็คพิเศษหนึ่งสองอ่ะเนี่ยอันเมื่อกี้เลยเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยแพ็คพิเศษหนึ่งกับสองอ่ะคุ้มค่าหมดเลยยกเว้น
เนี่ยเหรอพี่ คือสมมติว่าผมกดไอ้เหี้ยนี่มาสามพันสองคือผมไปเปิดเล่นๆได้สามใบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ได้แค่สามใบถูกต้อง
<laughs> แล้วมันจะออกให้ผมเหรอพี่
แล้วก็มันมีนี่
มอนทั้งหมดมีกี่ตัวพี่
อ๋อ
นี่หรอพันห้าหรอ
เออเราพี่จำไม่ได้อะมอนมันเยอะอยู่อะลืมแล้วธาตุละสามสิบกว่าตัวมั้งตอนเนี้ย
พี่บอยจะเริ่มเล่นเองใช่คือคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ
อืมไอ้นั่นแม่งทีม ตัวไม่โคตรเยอะเลยไม่ได้
เดี๋ยวผมอ่ะก็ให้พี่แซนเนี่ยเป็นคนสอนเลย คือเอาง่ายเอาเซียนมาสอนเลย หาความสนุกกับมัน ซึ่งถ้าหาได้อ่ะผมจะไปตามซื้อ ไอ ดี ที่แพงๆ แล้วก็เป็นต้องเป็น ไอ ดี ที่ยังไม่แข่งด้วยนะ ถ้ามันสนุกแล้วผมติดอ่ะก็คือผมจะซื้อ ไอ ดี พี่แซนตอนแข่งคือใช้รหัสนี้เลยใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
อ่านี่คือรหัสแชมป์เลยครับ เป็นตัวแทนไปแข่ง World กดรับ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 ทีละอันอย่างเงี้ยหรอ
เดี๋ยวรอเปิดอ่ะกดก็กดรับไล่ไล่ไปทีอันนี้ได้แสงมืดที่เราซื้อเมื่อกี้อ่ะอันนี้ลองกดรับดูเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเกลือไม่เกลืออ่ะมันจะขึ้นโชว์มาอ่ะกดเลยค่อยๆดูทีละอันอันนี้เป็นหินแปลงครับแปลงค่านะกลายเป็น crit damage อันนี้ก็ถือว่าพอทนได้อ่ะกด
พอทนได้นั่นแปลว่าไม่ได้ใช้แน่นอน
อ่ะ พอทนได้ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
อ่าคำว่าพอทนได้คือไม่ใช้ อันนี้ศัพท์ของคนเติมของ pro player จะรู้กัน ก็ใช้ได้ อืม พอได้ แต่ไม่ใช้ เพราะฉะนั้นแม่งกาก
อันนี้ก็ได้ใช้ได้ใช้อยู่บ้าง
โอเค
ดีกว่าเมื่อกี้หน่อย น่าจะห้าเม็ดนะแพ็คนี้
เดฟเฮ้ย เดฟน่าจะได้ปะ
ดีอันนี้ดีอันนี้ดีดีก็อันนี้เป็น
เฮ้ย
เอช พี flat แต่ก็ใช้ได้ครับ
แฟต มัน มันมีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่
มีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าแฟลตแต่บางอันก็ต้องใช้เหมือนกัน
อ่าแต่ภาคนู้นบางอันแฟตก็ดีกว่านะ บางตัว ไม่แน่ใจว่าภาคนี้ใช้เหมือนกันหรือเปล่า
ใช้แฟลตอยู่แล้ว โอ้โห เหมือนเดิมเด๊ะ
<laughs> ก็ถือว่าภาพรวมก็ถือว่าโอเค
ก็ ก็ bad แหละ แล้วก็ <laughs> ก็โอเคอะ
<laughs>
อะ ใช่ นี่เป็น rune orange
อันนี้ rune ที่พี่บอกว่าจะมีออฟล่างเสริมมาแน่ๆใช่ไหม
ใช่ อ่ะ ไปดูกัน หน้าตาเป็นไงบ้าง กดขายเลยครับ
def ห้าเปอร์
อยากเพิ่มไหม อยาก อยากกดไหม เสริม เสริมก่อน อ่ะ ลองเพิ่มระดับก่อน เผื่อมันลง crit rate crit damage ล้วนๆ เพื่อจะได้ใช้ กดเพิ่มระดับเลยครับ
ไม่ไม่เปลืองเหรอพี่
ไม่เป็นไร เงินเยอะ เงินมี แปดพัน ล้าน ไม่หมดหรอก
อ่าโอเค
กดหมด สิบสอง มาเลย
เฮ้ย
สิบสอง นะ กดที่สิบสองได้เลย
ทีละสูตรดิพี่
อ๋อเหรอ อ่ะ ได้ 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 แล้วแต่
ให้มันขึ้นทีละ
เออ
ให้มันรู้เรื่องก่อนโอเคเนี่ยแล้วก็ขายเลย
ขายได้เลยครับขายเลย <laughs>
<laughs> กดขายไงวะพี่
อ่ะ เม็ดต่อไปเด้งขึ้นมาต่อเลย อ่ะกดใช่
เวนเอ้ย
อันนี้ได้ใช้ครับ
rune speed
กดปิดเลย กดปิดไปเลย ได้ใช้อยู่แล้ว แต่ลองเสริมก็ได้นะ เสริมก็ได้นะ จะได้รู้ว่าเกลือไม่เกลือ
โอเค บวกสิบสองเลยนะ
เอาเลย ไป
ไป
ฮึบ เฮ้ย เอ่อ ใช้ได้ ใช้ได้ ถือว่าค่าสูงดีครับ แย่
เฮ้ยอย่างดังไอ้เหี้ยแล้วก็จบด้วยเออ
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ดีอยู่
โอเคโอเค
ถือว่าใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยน defense เข้ามันแปลงค่าได้ที่พี่บอกบอยอะว่ามันแปลงค่าเข้าได้
โอเคไปต่อ
ดีอยู่ อันนี้ดีอยู่ อ่ะ ปิดเลย อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ต้องมี มี speed ห้อยมาเนอะ เวลาที่มี speed มาปุ๊บอะ เรามักจะต้องบวก
อ๋อภาคนี้ถ้ามี speed มาคือถือว่าดีแทบหมด
เราบวกก่อนเราจะบวกก่อน แต่ถ้าลง defense flat ปุ๊บก็ขายปั๊บเหมือนกัน
โอเค
อือหือ ลงต้านทาน defense flat ขายได้เลย
แยกย่า
ให้ลองลองตีบวกอีกก็ได้ อีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งเผื่อมันลงแบบ
เฮ้ยเอาอีกเหรอ
max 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 เออ มันสิบแปดหรือยี่สิบสามยังใช้ได้อยู่ โอเค
โอเค แม่งเอ้ย
เกมดี เราขายหน้าเมื่อกี้ไป
ปึ๊บคีเลต
เอ่อ ขายจริงๆ
เด็บขายนะ
crit rate มันได้ใช้บางตัว แต่ว่าออฟมันไม่สวยอะ
ปึ้ม
โอ้โห speed ห้อยไปเลยจ้า rune ภาคนี้ก็เหมือนกันอะ เอช พี มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เบอร์สองสี่หกอะ
อ่าอ๋อแฟตแล้วก็ speed อ๋อถ้าถ้านี้เป็นเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าดีเหรอ
อ่ะ พอนี้เป็นแฟลตแล้วไอ้ speed ห้อยก็คือ ไม่ speed ห้อยก็ขยะเปียกอยู่ดี
อ่ะทำไมอ่ะพี่ในเมื่อเราใช้ speed
speed มันเสริมไม่ได้ speed มันไปห้อยอยู่นั้น มัน มันไม่ถูกบวกค่าเข้าไป
มันควรจะลงมาอยู่ข้างล่างถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคขาย
มีตรงนั้นจะค้างตลอดไปใช่ครับ ขาย มันจะไม่ ไม่โผล่มาข้างล่างด้วย
นี่แสงมืด
อันนี้ก็สกอร์แสงมืดใบแรก
อันนี้เดวิมอน
อ่าฮะ
อันนี้คือแล้วเนี่ยพี่
แค่นั้น รางวัลนานละ ตอนที่เข้า Open Qualify เข้ารอบ
ถ้ารับเราได้แหละอันนี้อันนี้เปิดได้แหละ
เป็นสกอร์ธาตุครับ แต่พี่มีมอนครบแล้วพี่เลยไม่ได้เอามา
เป็นชงเป็นแชมป์น่าจะแจกการันตีแสงมืดสักใบนะ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีทาง บอกเลย อีก อีกสองปีก็ไม่มีการันตีแสงมืดอะ
โอเค
อืมอ่ะ
อ๋อเกมนี้คือไม่มีการันตีแสงมืดให้เปิดเลยเหรอพี่
ไม่มี เสียงหดหูน่ะ ไม่มี ไม่มี
สี่ถึงห้าดาวก็ไม่มี
ไม่มี
อ๋อแต่มีแค่สามขึ้นไปถูกไหม
มี คือสี่ดาวมี แต่ว่ามันสุ่มทุกธาตุ
อ๋อ โอเค
อ่าเกมนี้มันโหด ถ้าเป็นแสงมืดอย่างเดียวก็คือสามดาวถึงห้าดาว
อ่ะยังไงต่อพี่
อ่ะ ไปเปิดสกอร์กันครับ แท่น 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 อ่ะ ข้างล่างไอ้ดาวหกแฉกอ่ะ อ่ะ เอาเลย ไปเปิดแสงมืดใช่ไหม
ซัมมอน
เราไม่ได้แสงมืดมาสี่ใบเมื่อกี้ บอยจะเปิดอยากเปิดกี่ใบดี
อันนี้เข้าไปดูก่อนนะ
อ่า
อันนี้คืออะไรพี่
คัมภีร์ เอส ดับเบิลยู ซี ที่พี่เหมามา มันเป็นคัมภีร์ที่เลือกมอนได้ครับ หมายถึงว่าเลือกเลือกสี่กับห้าดาวได้ เราจะเปิดได้แค่ในนี้ แต่พี่มอนครบแล้วไงพี่เลยไม่ได้เปิด เก็บไว้ดองไว้
ใส่อ๋อแต่ใส่แสงมืดไม่ได้
แต่แสงมืดไม่ได้แต่ว่ามันมีโอกาสได้แสงมืดครับแต่ก่อนเนี่ย
อ๋อแบบหลุดเลทใช่ไหม
แต่ได้ อ่าโอกาสอ่าใช่มีโอกาสหลุด rate เป็นแสงมืดได้
โอเค
ไอ้นี่คือคัมภีร์ห้าแท้เราเคยเห็นอยู่แล้วเนาะ
อ่าห้าแท้อันนี้อะไรอ่ะคัมภีร์ส้มเหรอ
เศษเศษเศษห้าแท้ครับ
อ๋อเศษห้าแท้อันนี้อะไรครับพี่ขั้นเทพ
อ่าแล้วเป็น scroll ที่ขายปีละครั้งครับอันเนี้ยมันจะได้ monster ห้าดาวไม่ซ้ำแน่นอน
อ้าวสมมุติถ้าไม่มีถ้าพี่มีทุกธาตุแล้วอะแสงมืดออกไหม
ก็เปิดไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้เลย
โอเคเฮียคือง่ายๆแสงมืดเกมนี้แม่งไม่มีฮะ
เกมนี้เกมนี้มันไม่ให้ครับโอ้พูดแล้วหดหู่เนี่ยรวมธาตุอันนี้คือรวมธาตุ
อ๋อนี้มีหมด
อ่ะออกทุกธาตุออกทุกธาตุสี่ถึงห้าดาว
เหลือต้องสิบใบนี่อันนี้พี่ดองไว้เหรอพี่ลองไว้ทีเดียวเหรอโอเค
นี่ก็ Legend ใช่ใช่พี่มีมอนครบแล้วไงพี่เลยไม่ได้เปิด
พี่ไม่ลุ้นแบบแสงมืดหน่อยเหรอ
โอ้ยอย่าไปหวังเลย rate ศูนย์จุดโอ้แบบเออศูนย์จุดห้ามั้งอันเนี้ยก็ไม่ต่างกับแสงปกติ
เอาไงตัดภาพไอ้เหี้ยภาคที่ผมเล่นไป
ตัดภาพไปเลยตัดไปเลยเออไม่มีแบบแสงม่วงเมืองไม่มีไม่มีมีแต่ความหดหู่
โอเค อ่ะอันนี้คือเมื่อกี้ที่เราเติมมาอันไหนนะพี่อันนี้เหลืออันนี้
อ่า อันไหนก็ได้คือตอนนี้เมื่อกี้เราเติมมาสี่ใบใช่ป่ะอันนั้นเป็นเศษครับมันเราได้ได้แบบตามร้านตามอะไรมาเศษข้างล่างอ่ะ
มันต่างกันยังไงพี่ อ๋อสี่สิบหกนี่คือเศษใช่ไหมพี่
แล้วสี่หกนี่ใบจริงละสี่หกนี่ใบจริงเมื่อกี้บอยเติมมันเพิ่มมาสี่ใบใช่ป่ะตอนแรกพี่มีอยู่สี่สิบสี่สอง
อ๋อไอ้เหี้ยกูเสียเงินไปเกือบห้าพันได้มาสี่ใบเมื่อกี้
อ่า เอาพี่ให้สิบใบเลยอ่ะบอยเปิดสิบใบไปเลย
สิบใบเลยเหรอพี่
เออเปิดเศษไปสิบใบเลยไปไอเศษอ่ะห้าสิบอ่ะเออมันจะเปิดได้สิบรอบ
โอเค ให้ เศษอันนี้ใช่ไหมพี่ โอเค
ซัดไปเลยสิบใบ
ไอ้เหี้ยออกไปนี่ แล้วก็ใช้อันนี้
ขอให้โชคดี เออแต่ใช้ไหน
อันนี้เหรอพี่กด summon เนี่ยเหรอพี่
เอออันนั้นแหละแต่ว่าจะติ๊กถูกไม่ติ๊กถูกก็ได้พี่ไม่มาย
มันต่างกันยังไงพี่
ติ๊กไม่ติ๊กก็ได้ก็เพิ่มโอกาสได้มอนใหม่แต่ว่าเกมนี้ rate up มันโคตรโหดโหดแบบโหดจัดอะก็คือสมมุติว่าบอย summon ออกมามอนถ้าเป็นภาคนู้นอะมันตรง rate ถูกปะ
ครับพี่
ภาคเนี้ยมอนถ้าเราไม่ต้องออกสิบตัวถึงจะออกมาทีนึงอะ
ไม่แล้วติ๊กกับไม่ติ๊กมันต่างกันยังไงพี่
ติ๊กไปเถอะติ๊กไม่ติ๊กก็ไม่ต่างกันเพราะว่ามันเพิ่ม rate นิดเดียว
ไม่แล้วมันเสียอะไรอ่ะผมก็ไม่เห็นมันจะเสียอะไรเลยดิ
ไม่เสียอะไรไม่เสียอะไรมันแค่มันแค่แบบเพิ่มอยากได้มอนใหม่เฉยๆพี่พี่ว่ามันอะไรก็ได้อะเออ
อ๋อแต่พี่อยากได้มอนใหม่ด้วยถูกปะ พี่พี่ยังขาดอยู่ที่พี่บอกผมอะ
เอออะไรก็ได้เอามาเถอะให้มันผ่าก่อนสิบใบให้มันผ่าทันทีก่อน
โอเค ผ่าเป็นยังไงวะพี่
ผ่าผ่าเปรี้ยงๆเลยเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
โอเคลองลองอ่านี่คือไม่ผ่าละ
อืมอ่านี่ไม่ผ่าเห็นมันจะกระตุกนิดนึงแล้วก็ผ่าเป็นสายฟ้าออกมา
เฮ้ยเหี้ยมีทิกด้วยว่ะกระตุกกระตุกสิบใบนี่ไปละหนึ่งนะ
อ่าแล้วพันหนึ่ง
พันบาท
อืม
อ๋อภาคนี้แสงมืดใบละพันเหรอ
ประมาณนั้นถ้าเติมร้านก็จะเจ็ดร้อยกว่าบาทอะไรอย่างงี้
ไม่ผ่าง่ายๆเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าผ่ามันจะห้าดาวชัวร์ๆเลยป่ะพี่
มันเห็นเลย ไม่มันมีตั้งแต่สี่ดาวสี่ดาวขี้กากสี่ดาวแจก
อ๋อผ่าแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าสี่หรือห้าดาว
ใช่
กูว่าไม่น่าได้ละ
โอเค
ดูจากทรง
เฮ้ยไม่แน่หรอกโหคนจะได้อ่ะสิบใบก็ได้สองใบได้ก็มีอยู่ที่ดวง
มันมีเรทบอกป่ะพี่ศูนย์จุดสามห้า
กดซ้ายล่างได้ครับโอกาสอะล่างล่างซ้ายอะเห็นปะคัมภีร์แสงสว่างความมืดห้าแท้ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์สี่ดาวแท้หกเปอร์เซ็นต์โอกาสออกสามดาวเก้าสิบสามจุดหกห้าซ้ายสุด
อันนี้คือมอนใหม่เหรอพี่
เออมันเพิ่มมอน rate มอนใหม่มาศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเห็นไหมล่ะบอกแล้วมันโหดร้ายขนาดไหน เพิ่มขนาดนี้แหมเปิดไม่ไหว
ไอ้เหี้ยอย่าอย่ามีดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยพวกนายทนเล่นกันได้ยังไงวะ
<chuckles> มันต้อง success อะต้องหนึ่งผ่า
อยากเห็นตอนมันผ่าวะพี่มีอะไรให้ผมดูแบบให้มันแบบเห็นก่อนได้ปะว่าผ่าเป็นไง
ก็เปิดมันจะผ่า เดี๋ยวมันผ่ามันก็ผ่าเอง มันจะเป็นสายฟ้าแบบเปรี้ยงๆเลยเห็นโคตรชัดเลย
นี่คือเปิดพี่ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วด้วยถูกปะ
เอางี้ ถ้าถ้าผ่าก็ได้ลุ้นไง เปิดไปเลย
สี่พัน
สี่พันไปห้าพัน
ลิสมืดเหรอ
เอ่อกริมอะเป็นเป็นเกรดเกรดขยะของลิสต์อีกที
ไม่ใช่ลิส
<chuckles>
ภาคเราเล่นไม่มีวะ
น่าจะมันน่าจะไม่ค่อยได้ใช้มั้งภาคนู้น สกิลมันประมาณเซอร์แพนนะหน้าคุ้นๆนะ
อินโฟโน
เฮ้ยผ่าแล้ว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 เนี่ยผ่าเฮ้ยโอ้โหตัวแจก
เฮ้ยนี่คือผ่าพี่ โอเค
เนี่ยแหละ
กูนึกว่ามีอะไร
ผ่าแล้ว
<laughs> ดีนะว่าพี่ว่าว่าพี่แซนไม่ได้เสียงดังกว่านี้ถ้าเสียงดังกว่านี้กูตื่นเต้นไปแล้วนะเมื่อกี้แต่พี่แซนเสียงเขาแบบเนิบอ่ะเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ยโอเคกูก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้ดีเท่าไหร่ <laughs> สิบใบหนึ่งผ่านี่ถือว่าไงพี่
ถือว่าถือว่าดวงดีอยู่
โอเคแต่ผ่าไปเราไม่ได้เราไม่ได้ตัวดีก็ไร้สาระ
ปกติร้อยใบมันจะทำได้สักหกผ่า ถ้าเป็นไอดีใหม่ๆอ่ะไออย่างเงี้ยก็เล่นได้หมายถึงว่าตัวมันก็เก่งแต่ว่าพี่คือมีหมดแล้วไงมันก็เลยแบบ
อืมโอเค
เปิดต่อเลยเอาอีกสักผ่าสองผ่า
ปกไอ้เขาบอกปกติยี่สิบใบเฮ้ยสองผ้าว่ะ สองผ้าติดว่ะ
เฮ้ยบัตรเครดิตแสง
โอเค
เนี่ยดำถือบัตรเครดิตมาเมื่อกี้เพิ่งรูดไป
เอ้ย เฮ้ยตึงอยู่นะสองผ้านะ
เออ
ก็ตึงอยู่
อืม ต่อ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 ดวงกำลังมาแล้วผ่าสามผ่าติดไป โชว์ให้เด็กมันดู
โอ้โหเงียบอันนี้อันนี้ผมรู้แล้วว่าผ่าคือยังไง
อ่าอ่า
ไอ้นี่เหรอวากาบอลเหรอ
ใช่วากาบอล
ฮึบ จบ วันนี้
อีกสักผ่าไหมล่ะ อีกสักผ่าเปล่า
ผ่าไหนอะพี่
เปิดไปเรื่อยๆดิจนกว่าจะผ่า
เฮ้ยโหยเอาว่ะ พี่แซนเขาให้ว่ะอันอันไหนอะพี่มันต้องไปนี้เหรอ
แต่ข้างบนไงใบใบเป็นเน้นๆอ่ะเออเปิดกว่าจะผ่า
เย้ย <laughs>
ไม่ก็ต้องกดดันไม่ต้องกดดันเปิดเปิดไป
ถ้ามันไม่ผ่าเลยอะพี่
ฮะ ไม่เป็นไรมันก็ต้องเปิดอยู่แล้วสักวันหนึ่งอ่ะ
<laughs> จัดไปครับ จัดไปฮะ กูดูทรงแล้วพี่แซนเขาเห็นว่าไอ้ฮักฮักฮักมืดเขาเห็นว่าเราผ่าไงอย่างที่เขาว่าเกมมันอาจจะล่อซื้อนะพี่
ให้มันล่อมาพร้อมซื้ออยู่แล้ว
โอเค อันนี้คือถ้าปกติคนเปิดก็คือ skip เลยพอมันไม่ผ่าใช่ไหมพี่
skip เลยใช่ปกติก็ skip เลยถ้ายิ่งร้อนยิ่ง
โอเค
skip เร็ว
มันไม่มีผ่าอุ้ยนักล่าแวมไพร์ทำไมมันสี่ดาวพี่
ไม่ใช่อันนี้เป็นแบบ bounty hunt bounty hunter คนละตัวกันแต่ว่าน่ะทรงทรงมาเหมือนกันเฉยๆสามดาวภาคนี้
โอ้ไม่ผ่าเลยว่ะ
เปิดไปเลยไม่เป็นไรหรอก
มาหน่อยน้อง ไอ้เมื่อกี้ที่ผมจะถามก็คือมันไม่มีผ่าแล้วเรารู้เหรอว่าเป็นห้าดาวอ่ะไม่มีใช่ไหมพี่
ถ้าดาวก็ผ่าเหมือนกันอ่ะมันก็ต้องผ่าก่อน
แล้วก็ไปลุ้นตอนไอ้นี่อีกทีหนึ่งตอนดาวขึ้นใช่ไหมพี่
ตอนตอนออกมาแล้วใช่
ว่าแปลกละ
ไม่แปลกหรอกเนี่ยปกติ
โอเค เย้ย
<laughs> จะได้สัมผัสไง จะได้รู้ไว้ก่อน จะได้แบบชิน จะได้ชิน กดแบบทรมานอะ กดเวลาเปิดให้ชาวบ้านอะ แม่งแบบ โอ้ย สองร้อย ใบ ไอ้เชี่ย สี่สิบ ใบแรกไม่ผ่านเลยเจ็ดเป็ด อย่างงี้เลย
เออ โอ้
อ๋อ หมายถึงว่าเปิด เปิดแล้วผ่ากระตุกเหมือนกัน
อ่าหมายถึงหมายถึงผ่าหมายถึงผ่า
ตุกเลย ถ้าเป็น ห้า ดาวนี่กระตุกแบบ อื้อฮือ จอสั่นเลยอะ <chuckles> จะได้ชิน จะได้ชินมือ
ว่าแปลกละผ่าหน่อยดิ
อยากได้ อยากได้ยินแบบก็ไม่ได้ยากอะ
ผ่าหน่อยดิน้อง โหหลังจากแอคไปสองตัวแรก
อืม
<laughs>
กดไป กดไป อย่าคิดมาก
โอเค ไออันนี้อันนี้มันมันมันไม่มีวันหมดอยู่แล้วใช่ป่ะพี่ไอที่ใช้เปิดอะ
ไม่มี ไม่มีหมด ไม่มีหมด มานาไม่หมด มานาพี่เยอะ แต่ที่หมดอะสกอร์ กดไป กดไป มัวจะผ่า
เฮ้ย โอ้โห และไอแสงมืดพี่หาจากไหนอะก็คือเติมเติมเหรอที่พี่มีมีอยู่เนี่ย
ก็มีเติม มีรี รีหาร้านในเกมได้ ใช้เพชร ใช้มานาในเกม อะไรอย่างเงี้ย เศษจาก Arena จากอะไรเงี้ย รายเดือน ราย ราย วีก
อืม เหลือสามสิบใบเนี่ยขอสักผ่าหนึ่ง
ไม่เป็นไร <chuckles> ลอง search พิมพ์พุง สี่ร้อย ให้เจอเลยอะ <chuckles> ก็ควรนะ ปกติมัน สามร้อย สี่ สามร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้สักตัว
โอเค
จริง ๆ ห้าสิบ เราหวังแค่ สามสี่ ผ่าเองนะ
อืม นี่แค่สองเองยังไม่สามเลย
อืม มัน เออเพราะมัน อ้าว ก็เหลืออีกตั้ง ยี่สิบห้า ใบไง อันนี้ ห้าสิบหก ใบใช่เปล่า ก็หวังสัก สี่ ผ่า อะไรอย่างเงี้ย <clears throat>
กูเริ่มสคริปต์ไวขึ้นละตอนนี้
นั่นแหละ พอ คือร้อนมันจะไวขึ้น พอยิ่งเราร้อนมันจะยิ่งไวขึ้นเรื่อย ๆ ถ้าเป็น ไอ ดี ตัวเองมันยิ่งไวกว่านี้อีก รับรองแบบไวแป๊บเดียวอะ แป๊บเดียวแสนอะ ถึงได้แบบว่าถ้าหา ไอ ดี อะต้องหา ไอ ดี ที่แสงที่เราอยากเล่นครบ ๆ ไปเลยอะ จะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเปิดหา ถูกบัฟในอนาคตได้อยู่แล้ว ถ้าขอให้มันได้มาก่อนเถอะ ห้า ดาวอะ
โอเค
เอาภาพในหัวก่อน
ภาพมโน ไอ้เฮียมันไม่มีผ่าให้เราเห็นแล้วเหรอวะ <laughs> เอา มึงไม่ออกมากูไม่เล่นนะเกม
สองสามร้อย
เฮ้ยมาแล้วสามห้า
เฮ้ยผ่านแล้ว โอ้ Phantom แตก
แฟนทอมแสงครับโอเคพอยังพี่
ยังสิ
โอเค
เปิดให้หมดไปเลย เหลือ สิบเจ็ด ใบยังเหลือไว้ทำไม
อ๋อโอเค
เปิดเลยแบบ อ้าว ผ่าอะไรวะ อืม แต่ถ้าได้กินคีมาก็เฮไงเมื่อกี้ ไอ้ตัวที่บอกอะ ตัวที่ไม่โดน critical อะ อยากได้ตัวใช้งานมากกว่า ลองดู อย่าไปอ่านชื่อมันเยอะ
ขอ
<chuckles>
ผ่าไว้หนุ่ม
เออ เดี๋ยว
ขออีกผ่าหนึ่ง ถ้ามอน collab เอามอน collab มันยังออกอีกเหรอพี่
ได้มอนเจนหลังๆมันมีกระตุกนิดๆบ้างแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ มันไม่เหมือนกันเลย
ขอให้พลาดเดียวขอให้พลาดเดียวขอให้พลาดเดียวขอไม่เยอะเลย สิบเอ็ดใบสุดท้าย ตอนแรกนั่งซอยตอนหลังนั่งซึม
ตอนหลังนั่งซึม
<laughs> โอ้โห ไอแต่ตัวนั้นที่พี่บอกอยากได้คือเก่งจัดอะ
<laughs> บางรอบเปิดร้อยใบออกสองตัวก็มีนี่อาจจะได้หน้าตาแสงมืดสักตัวก็ได้ ฟังเราชื่นใจ แสงมืดกันนี้เลยมันโหดอ่ะ
เว้ยขอให้ผ่าเดียว
เนี่ยมอนเต็มสองร้อยยี่สิบตัวพอดีเลย
คืออะไรอะพี่
ป่ามอนมันเต็มพอดีไม่มีอะไรป่าเปิดครบก็มอนเต็มพอดีอืม เกมนี้เน้นดวงนะแสงมืดเน้นดวงล้วนๆแต่ถ้าบอยหาไอดีอย่าลืมนะเนี่ยที่ให้เราให้ลองเปิดจะได้รู้ว่า เวลาหาไอดีเอาให้แม่งครบๆไปเลยแสงมืดอะ <laughs>
เอ้ยแต่ภาคนู้นห้าสิบใบไม่ออกก็มีพี่เหมือนกันแหละ
อ่าเอออาจจะคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าค่านู้นมันแบบมีไปการันตีให้ไงภาคนี้นี่คือแบบไปเลยอ่ะไม่มีลง
เออ
rate การันตีอะไรไม่มีใบ รีเจนไม่มี อันนี้ไม่มี milestone เนี่ยไม่มีไมอะไรทั้งนั้น มีแต่ไมมันนี่อ่ะ
ใบสุดท้ายผ่านเลยว่ะเพื่อน
ไป เปรี้ยงเขาให้
โอเค
สวย
จบ
แต่ปกตินะอันนี้ rate ปกติก็คือห้าสิบใบผ่ามันสามทีปกติแล้ว
ผ่าสามที
ปกติร้อยใบมันหกทีครับ
เอาไรสี่สี่สี่ร้อยที่พี่ให้ปิมเปิดนี่พี่เก็บเท่าไหร่นะ
สามสามเดือนกว่า
ผมเพิ่งรู้แล้วทำไมปิมมันร้องไห้
<laughs> อันนั้นคือคือเติมเต็มแม็กซ์ประมาณสี่เดือน
โอ้ชิต
โคตรเฉียดเลย
สี่เดือนเต็มแม็กแล้วศูนย์ <laughs> อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมถ้าวันไหนอะผมจะเล่นนะแล้วหรือผมหาไอดงไอดีหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะไปโพสต์ในกลุ่มนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาช่วยสอนนะเพราะว่าพี่แซนคงเขาคงไม่ว่างตลอดเวลาอยู่แล้วมันต้องศึกษาก่อนจริงๆนี่คือยังไม่ได้ศึกษาอะไรนะผมต้องอ่านก่อนต้องรู้ก่อนตัวละครหลักๆห้าสิบตัวจำวันหนึ่งสองตัวสามตัวได้ก็เก่งละอ่าโอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลง stream ก่อนละกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Summoners War Sky Arena นะครับก็เพิ่งมีตัวใหม่เข้าด้วยเจอกันครับทุกท่าน สวัสดีครับ